สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สรยุทธโผล่ตอบแฟนเพจ ส่องคอมเมนต์ สรยุทธ โต้แฟนเพจ หลังบอกอวยชัชชาติ ชาวเน็ตแห่ไลค์นับหมื่น จากกรณีนายสามารถรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และอดีตรองผู้ว่ากรุงเทพโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าส่องงบกทม.ปี 65 เหลือให้ผู้ว่าชัชชาติใช้เท่าไหร่ เพจเฟซบุ๊กสรยุทธ สุทัศนจินดากรรมกรข่าวระบุว่าผู้ว่ากรุงเทพชัชชาติบอกงบลงทุนกทม.แม้เหลือใช้แค่ 94 ล้านแต่มั่นใจทำนโยบายได้ หลังจากนี้มอบหมายให้ทีมรองผู้ว่าที่รับผิดชอบไปศึกษารายละเอียดมั่นใจว่านโยบายของตนทำได้เพราะใช้งบประมาณไม่มาก ช่วงแรก ไม่ได้ใช้เยอะอะไรขนาดนั้นแต่ละโครงการไม่ได้เน้นใช้งบแต่เน้นให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งโพสต์ดังกล่าวมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าอวยกันจังนะคะอวยกันจังนะคะสมเพชงานนี้สรยุทธ สุทัศนจินดาแสดงความคิดเห็นกลับไปว่าสมเพชสะกดผิดนะครับต้องสมเพชครับชอช้าง สงสารสลดใจควรได้รับความกรุณาเช่นเห็นคนอนาถาแล้วอดสมเพชไม่ได้ มักใช้เข้าคู่กับคำเวทนาเป็นสมเพชเวทนาขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ